เราไม่อยากแข่งขันกับเวลาไม่อยากแข่งขันกับคนอื่น ที่อยู่ในเมือง คือเราคิดว่าการอยู่ในเมืองวุ่นวายมาก เพราะว่าตอนนี้ที่เราอยู่ที่เชียงใหม่เรานับว่ามันเจริญมากๆ แล้วมันเป็นในเมือง แต่ว่ามันคนเยอะมลพิษเยอะเสียงดัง
ในเมืองก็ ค่าที่ดินแพงครับ ถ้าเรามันถ้ามันติดในเมือง หรือติดขอบถนนเงี้ย มันก็จะแพง ค่าครองชีพก็สูงเกินไปครับ
เราคิดว่าเราเรียนจบไปแล้วเราจะกลับไปช่วยที่บ้านเรา เพราะว่าที่บ้านเรามีศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วค่ะ คิดว่าการที่เรากลับไปเราจะเอาความรู้แล้วก็เทคนิคแนวทางต่างๆ ที่เราได้เรียนมาเนี่ย ไปขยายศูนย์เรียนรู้ของพ่อเราให้มันไปในหลากหลายทิศทางมากขึ้นทำให้คนที่มาดูงานมีกลุ่มคนมากขึ้น แล้วก็ได้กลับมาทำการเกษตร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราชอบเพราะเราเห็นมาตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเลยสำหรับเราเราก็เลยมาเรียน และเราก็อยากจะกลับไปทำที่บ้าน และเราเห็นหลาย ๆ อย่างในชุมชนเราเราคิดว่า มันสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้ เราอยากจะกลับไปทำตรงนั้น ตรงที่เราเห็นว่ามันจะมีประโยชน์กับชุมชนเราจริง ๆ
เริ่มจากการสื่อสารเกี่ยวกับอาหารก่อนค่ะ ด้วยว่าตัวเองจบเกษตร เลยกลับมาส่งเสริมการปลูกพืชอัตลักษณ์ของตัวเอง และหาหารายได้จากพืชอัตลักษณ์ที่เราได้ผลผลิตมาเนี่ย เอามาต่อยอดต่อเป็นอาชีพของเราค่ะ
อันนี้จากป่าใช่ไหมครับ
จากป่าเลยค่ะ จะบอกว่ามันต้องได้ความชื้นระดับน้ำทะเลก็ต้องสูงพอนะคะ ถึงจะได้มีผลผลิตเนาะ คือเรานำวัตถุดิบที่ได้ หรือว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยส่งออกยังร้านอาหารต่างๆเนาะ แล้วก็เชฟที่ต้องการพืช พืชที่แปลกใหม่ในร้านอาหารนะคะ
ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าที่บ้านผมก็มีที่ แล้วก็ผมอาจจะเอาความรู้ที่ผมได้มาอย่างเงี้ยไปต่อยอดต่อนะครับ ในที่ที่เขาว่างอยู่ ผมก็ไม่ชอบความวุ่นวายในเมืองนะครับ เพราะว่ากลับบ้านมามันก็เงียบสงบมีธรรมชาติที่เราได้เห็นตั้งแต่เด็กยันโต
ก็ความคิดที่เราตัดสินใจจะกลับบ้านเนี่ย ตอนแรกก็คือเราอะคิดว่าเรามาเรียนที่เนี่ยเราอยากจะไปทำงานบริษัท แต่พอเราได้ลองเรียนจริง ๆ แล้วได้ไปดูงานมันทำให้เราเปลี่ยนความคิด การที่เรากลับมาทำที่บ้าน เราทำขึ้นมา เราสร้างขึ้นมาเอง เราภูมิใจกับการที่เราหาเงินมาได้ด้วยตัวเรา การที่ได้รายได้จากการที่เราทำการเกษตร หรือว่าการที่เรากลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย เราคิดว่ามันทำให้มันพอกินพอใช้สำหรับครอบครัวเราทั้งครอบครัว แล้วก็ไม่ต้องกู้ยืมด้วยซ้ำก็เลยตอบโจทย์กับการอยากใช้ชีวิตของเรามากกว่า การทำการเกษตรตอนนี้มันล้ำหน้าไปมากๆแล้ว เราอยากให้ คนยุคใหม่เปลี่ยน mindset ตัวเอง แล้วก็เราอยากเห็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากกว่าตอนนี้ เพราะว่าคนในตอนนี้คิดว่าการเกษตรอาจจะเป็นการทำงานหนัก เหนื่อย การทำการเกษตรแนวใหม่ ๆ ที่มันจะช่วยลดแรง ลดต้นทุน ลดแรงงานทำให้มันไม่ต้องลำบากอย่างที่เราคิด อยากให้ทุกคนคิดว่ามันง่ายแล้วก็สบายไม่ต่างจากอาชีพอื่นๆเปลี่ยน mindset คนรอบตัวเอออยากให้เขาลองเปลี่ยน mindset ของตัวเอง แล้วก็ผู้ใหญ่ที่บ้านเขาดูว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด และมันไม่ได้เหนื่อย และมันทำรายได้ได้ แล้วก็ทำได้ดีด้วย
หลังจากเรียนจบแล้วอยากจะให้ทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะเรียนรู้อยากจะสัมผัสหรือว่าอยากจะไปศึกษาดูเปิดโลกให้ตัวเองก่อนก็ได้นะคะก่อนจะกลับมาอยู่ในชุมชนถ้าเราเหนื่อยจากการทำงานหรือว่าเราเหนื่อยจากการใช้ชีวิตตามกระแสในเมืองหรือว่าในในในชีวิตประจำวันเนี่ยอยากให้หันกลับมาอยู่ในหันกลับมามองชุมชนเนาะเราสามารถกลับมาอยู่ในชุมชนได้และเราอยากทำอะไรหรือว่าอยากเป็นอะไรเราสามารถใช้ชีวิตอิสระได้ค่ะแล้วคิดว่าทุกคนในชุมชนหรือว่าคนรอบข้างเราเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยพร้อมที่จะโอบกอดเราแล้วก็รอเรากลับมาอยู่ในชุมชนนะคะ